ครับสวัสดีนะครับตอน2นะครับ ตอนนี้จับปลาดุกมาจากบ่อเลยนะครับแล้วก็มาคัด ส่งพ่อกาในการในตลาดอีกทีนึงครับ นี่มาปักร่วมบ่อใหญ่นะครับ การกัด ปลาส่งให้ลูกค้าในการในตลาดนะครับ กัดไซนะครับไซใหญ่ไซเล็กไซกลาง
เนี่ย 2 ลูกนะ เนาะ120ปลาใหญ่50ปลาเล็ก70
นี่มาปักปลาไว้
เอา 20 ไม่ 25พอดีนะ 25ปลาใหญ่
<coughs> ในฟาร์มนะครับ
25
ตอนเที่ยงนี้ส่งประมาณอีกประมาณ400 โลนะครับ มีตลาดเจ้ากับตลาดเที่ยง ช่องรอบวันหนึ่งช่องรอบครับ ปลาไปปักไว้ในบ่อนะครับ กัดใจที่นั่ง ตอนนี้ออกมานอกแล้วครับ มีใจไหนไหม
เล็กนะครับ
เนี่ย การกัดใจปลา
35เลย25 35
นี่ต้องตอนเที่ยงนะครับ สั่ง ตัดปลาช่วยช่วงเป็นเจ้าๆนะครับ ออเดอร์เข้ามาแต่ละเจ้าไม่เท่ากัน ของพ่อค้าแม่ค้าในท้องตลาด ปัตตานีนะครับ เฒ่าแก่ขัดใจเองนะครับ เป็นผู้ชำนาญการมากว่าเกือบ30 ปีนะครับ ที่ม่านปักพวกพี่น้องที่เดินทางมาปัตตานีนะครับก็มีร้านอาหารปลาดุกอยู่ตาข้าวน้องจิกนะครับ <laughs>
ดังดังแล้วปลาดุก อย่าริง
ร้านดังนะครับร้าน ถ้าเข้าเมืองปัตตานีโยสายมือนะครับร้านแรกเลยโรงงานฟาร์มมานิดเดียวครับ เลยสี่แยกตอนสี่แยกเลยนะครับ
ดอนย่าง
สี่แยกโคกย่าง
ดอนย่างดอน
ดอนย่างที่แยกดอนย่างนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าเมืองปัตตานีไปนราธิวาสนะครับที่แยกดอนย่างนะครับ ร้านใหญ่โตนะครับ ลูกค้าหลากหลายเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปที่ร้านค้าปลาดุกให้อีกที่ครับ
น้ำหนัก 25
ร้านปลาดุกประมาณสักบ่ายสอง บ่ายสองมันหมดเลยครับ อาหารทำสดๆนะครับ ไม่ทำค้างนะครับ วันต่อวัน นี่เตรียมส่งรอบเที่ยงนะครับรอบเช้าส่งไปแล้ว นี่รอบเที่ยง นี่ปลาดุกที่เพิ่งไปจับมาจากบ่อเมื่อกี้นะครับมาฟักไว้บ่อที่ฟาร์มนะครับ นี่คัดได้อีกที่หนึ่ง ไว้ส่งต่อตลาดนะครับ เป็นอาชีพที่ว่าต้องทำทุกวันนะครับขาดไม่ได้นี่เพราะว่าคนกินทุกวัน ตลาดปัตตานีต้องมาใช้จ่ายไซส์ใหญ่นะครับ เป็นปลาไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไซส์หนักกลางวัน ถึงโลขึ้นนะครับแต่ไม่เกินโลครึ่งนะครับ
ไอ้ล็อก 30ไอ้ใหญ่ล้วน
น้องๆเป็นผู้ชำนาญการนะครับทำงานมาหลายสิบปีนะครับ แบบครอบครัวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมลือกริชเกษตรอินทรีย์นะครับวันนี้มาทำ คลิป ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ถูกใจ ช่วยกด กระดิ่งให้กันนะครับกดถูกใจนะครับติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ